นี่น่าจะเป็นการรีวิว keyboard ตัวแรกของผมเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Keychron Q ห้า Max ครับ มาเข้าเรื่องตัว keyboard กันเลยดีกว่าครับ ตั้งแต่ผมเห็น keyboard ตัวนี้บนเว็บไซต์หรือว่าภาพที่ลงมาต่างๆนะครับ มันเป็น keyboard ที่สวยมากนะครับ ก่อนหน้านี้ผมต้องบอกว่าผมเคยเล่น คิว วัน Pro ไปแล้ว แต่ผมก็ไม่ใช่สายแบบ custom จ๋า แต่ผมอยากได้ keyboard ที่มันเป็นแนวแบบ custom นะ เป็นความชอบนะครับ แล้วรุ่นเนี้ยเขาก็ custom มาให้พอสมควรนะครับ แล้วหลักๆอะผมโดนตกเรื่องฟอนต์ไทยนะครับ กับเรื่องสีเขียว ดูอย่างผนังห้องผมเห็นไหมว่ามันเป็นสีเขียวอยู่ ผมกำลังคลั่งไคล้สีเขียวอยู่ เขาเล่นสีมาแบบสวยมากอะเป็นสีเขียวสลับกับขาว แล้วก็มีเล่นเขียวเข้มอยู่นิดนึงนะครับ สองปุ่ม คือเห็นครั้งแรกแล้วก็หลงรักเลยว่า keyboard ตัวนี้เราอยากได้มาวางไว้ที่ห้องของเรามากๆนะครับ แล้วรอบนี้ผมเลือกมาเป็นแบบ Layout แบบ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมเอา คิว วัน Pro มาใช้ Layout แบบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ถนัดนะครับ อย่างผมอะเล่นเกมด้วยบางทีก็ทำบัญชีด้วยนะครับ เวลาที่เราต้องเปลี่ยนภาษาไปมาเนี่ย มันรู้สึกว่ารำคาญนิดๆนะครับ คือใช้มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามี numpad ให้ใช้เนี่ย มันรู้สึกว่าเวลาเรากดระหงรหัส หรือว่าพิมพ์บัญชีทำรายรับรายจ่ายเนี่ย มี numpad มันค่อนข้างสะดวกกว่าอย่างมากเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจปล่อยตัว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนหน้านี้ผมจะใช้มา สอง รุ่นและ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ค่อยชินนะครับ จนมารุ่นนี้ก็เลยกลับมาใช้แบบเกือบเต็มร้อยดีกว่านะครับ ที่เขาบอกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะว่าตรงส่วนนี้มันหายไปนะครับ ตรงกลางเนี่ยที่เป็นพวกปุ่ม Home อะไรเนี่ยมันโดนลดลงนะครับ แล้วเขาขยับพวก Layout เข้ามาเนี่ยทำให้มีความสวยงามแล้วก็กระทัดรัดมากขึ้นนะครับ และเขาก็มี knob มาให้ด้วยนะครับ หมุนตรงนี้โหผมชอบมากเลย เป็นความสะดวกในการใช้งานอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง ภายในกล่องนะครับเขาก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C to Type C มาให้นะครับสำหรับ Connect Keyboard นะครับ มีความยาวถึง หนึ่งจุดแปด เมตรเลยทีเดียว ซึ่งถือว่ายาวเพียงพอมากๆครับ แล้วก็ยังมีหัวแปลงสำหรับ ยู เอส บี C ไป ยู เอส บี A ด้วยนะครับ เผื่อที่ว่าใครไม่สะดวกใช้ ยู เอส บี C นั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นครับก็มีที่ดึงสวิตช์และที่ดึง Keycap แบบ ทู in วัน มาให้ ก็เหมาะเลยครับสำหรับใครที่ต้องการ Custom Keyboard ตัวนี้ครับ และสำหรับใครที่ใช้ Windows นะครับเขาก็มี Keycap มาให้เปลี่ยนนะครับ สาม ปุ่มด้วยกัน แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆครับสำหรับทำ mod เพิ่มเติมครับ มาดูที่ตัว keyboard Keychron Q ห้า Max กันบ้างครับ ถ้าบอกว่าส่วนที่ชอบที่สุดของรุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องสีเขียวกับฟอนต์ไทยที่ดู modern มากๆเลยครับ ทั้งตัว keyboard Q ห้า Max นะครับทำจากอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม นะครับ ซึ่งแข็งแรงและทนทานมากๆ เนี่ยฟังเสียงดูได้เลย คือมันมีน้ำหนักนะครับ ผมลองเอาไปชั่งดูเนี่ยหนักประมาณ สองจุดสอง กิโลเลย ถ้าใครที่ต้องการพกไปนอกบ้านเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยหล่อแน่นอนครับ ทุกคนที่เล่น keyboard นะครับ ถ้าใครเคยซื้อของทาง Keychron มาบ้างเนี่ย ก็จะทราบอยู่แล้วว่าตระกูล Q เนี่ยจะเป็นตระกูลที่วัสดุเนี่ย ดีที่สุดเกรดดีที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการเอา keyboard เนี่ยไป custom เพิ่มเติมก็ได้ เพราะว่าสวิตช์ที่เขาให้มานะครับ เราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตามใจชอบของเราได้เลย หรือว่าเราจะ custom โฟมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยให้เสียงมันแน่นขึ้นก็ได้นะครับ การเชื่อมต่อของ keyboard ตัวนี้นะครับ จะมีด้วยกัน สาม แบบนะครับ ให้เลือกใช้งานนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ผ่านสัญญาณ สองจุดสี่ นะครับ ที่เขามีมาให้เป็นตัว Receive นะครับ เสียบเข้ากับหลังคอมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับสองนะครับเป็นแบบบลูทูธนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับใครที่ใช้ Mac นะครับ โอ้โห เหมาะมาก หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ถึง สาม ตัวเลยด้วยกันนะครับ ก็กดสลับฟังก์ชัน หนึ่ง สอง สาม อันนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราจะใช้ Mac นะครับ เราก็กดสลับไปนะครับ กลับไปใช้คอม Windows ตัว Receive แล้วก็กดสลับไปทีหนึ่ง อันนี้เป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ต้องการความเสถียรที่สูงที่สุดเนี่ย ก็ใช้ Type C to Type C นะครับ ไปต่อเข้ากับคอม ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับ แต่เท่าที่ผมลองมานะครับ การเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ สองจุดสี่ เนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็เล่นเกมแบบลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับ อันนี้ก็ทดสอบเล่นเกมมาแล้วด้วยนะครับ ในส่วนของการสลับการใช้งานนะครับ โหมดก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เนี่ยครับ มีบลูทูธนะครับ มีสายนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Receive นะครับ ส่วนเราจะสลับให้โปรไฟล์มันเป็น Mac หรือ Windows ก็แค่สลับตรงนี้ครับ ง่ายๆเลย หรือว่าใครจะ Connect ผ่าน ยู เอส บี C ก็ได้ครับ Keycap ของ keyboard ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ Double Shot พี บี ที นะครับ เรียกว่าถ้าเป็นวัสดุ พี บี ที นะครับ ตัวอักษรเวลาเรากดลงไปเนี่ย มันก็จะจางหายได้ยากกว่าเดิมครับ สวิตช์ของ keyboard Q ห้า Max ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ Gateron Jupiter นะครับ เป็นสวิตช์สามขานะครับ ถูก Pre-Lube แบบมาตรฐานนะครับ อายุการใช้งานนะครับ สูงสุดถึง แปดสิบ ล้านการกดนะครับ ใครที่เป็นสาย custom นะครับ สวิตช์เนี้ยเป็นแบบ Hot Swap นะครับ สามารถนำสวิตช์แบบ สาม pin หรือ ห้า pin เนี่ยมาเปลี่ยนได้เลยครับ ส่วนเรื่องตัวแบตนะครับ ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเยอะและเพียงพอต่อการใช้งานเลยครับ หากเราใช้แบบไม่เปิดไฟนะครับ สามารถอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงครับ แต่ถ้าหากเปิดไฟ อาร์ จี บี แบบความสว่างไม่มากนะครับ ก็อยู่ได้ประมาณ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ตามสเปคที่เขาเคลมไว้ ส่วนโปรไฟล์ของตัว keyboard นะครับ จะมีความสูงใกล้เคียงกับโปรไฟล์ โอ อี เอ็ม นะครับ แต่ว่าจะเป็นชื่อโปรไฟล์ โอ เอส เอ นะครับ โหมดไฟ อาร์ จี บี นะครับ มีมาให้ถึง ยี่สิบสอง แบบด้วยกันนะครับ เยอะมากนะครับ สามารถเลือกปรับความอิ่มตัวของสี ความสว่าง ความเร็วของเอฟเฟกต์ได้เลยครับ เลือกเอาที่ชอบตามสไตล์เราได้เลยครับ บนตัว keyboard นะครับ จะมีปุ่มแปลกๆมาให้ สาม ปุ่มนะครับ เป็นรูปแบบวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าหากว่าใครอยาก custom สาม ปุ่มนี้ หรือว่าปุ่มอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ก็แนะนำว่าไปใช้โปรแกรม วี ไอ เอ ได้เลยครับ ผมก็ลอง custom ทุกอย่าง ใส่ไปหมดแล้วก็เป็นสไตล์ที่ผมใช้งานเนอะไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ทางเว็บเขาก็มีให้โหลด source code เรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากครับ ลองไปทำกันดูได้ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาทำการใส่โฟมซับเสียงมาให้หลายชั้นมากๆนะครับ ใครที่ขี้เกียจ custom เพิ่มเติมแบบผมเนี่ยก็เหมาะมากเลยครับ ในรอบนี้นะครับผมเลือกแบบ Red Switch มานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้ Blue ไปจนเบื่อแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าการใช้ Blue เนี่ยมันต้องใช้แรงกดนะครับ บางทีเราพิมพ์งานนานๆ หรือว่าเล่นเกมนานๆเนี่ยมันทำให้เมื่อยได้นะครับ เพราะว่ารุ่นที่เป็นพวก custom นะครับ มันจะมีความหนาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สูง ถ้าหากเลือกสวิตช์ Blue มาเนี่ยมันรู้สึกว่าเมื่อยนะครับ ส่วนตัวผมผมก็เลยเลือก Red มานะครับ ในรอบนี้ก็รู้สึกว่าเออมันมันนิ่มนะครับ แล้วก็เวลาพิมพ์เนี่ยมันไม่ต้องออกแรงเยอะมากนะครับ มันจะมีแรงต้านแค่นิดๆ ก็ยังรู้สึกพิมพ์สนุกอยู่นะครับ แล้วก็เสียงดีมากๆเลย นะครับ ถ้าบอกว่าเสียงดีก็คงไม่เชื่อ เดี๋ยวเราไปลอง test เสียงกันดีกว่า ไปครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับ จากที่ผมได้ทดลองใช้เจ้า คิว ห้า Max นะครับ มันรู้สึกว่าพิมพ์สนุกนะครับ แต่นะครับ มีคำว่าแต่ แต่ถ้าพิมพ์นานๆก็รู้สึกเมื่อยนะครับ เพราะว่าด้วยความสูงของมัน เนี่ย ความสูงของ keyboard ค่อนข้างหนาเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เราอาจจะต้องหาอุปกรณ์เสริมมาลองนะครับ เพื่อที่ว่าวางมือได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ทำให้เวลาพิมพ์เนี่ยได้นานกว่าเดิมนะครับ เนี่ย เวลาพิมพ์แล้วเหมือนมือเรามันลงไปอย่างเงี้ย แต่มันก็เข้าใจแหละครับ ด้วยความที่ว่าวัสดุมันเกรดนี้นะครับ มันจะหนาก็ไม่แปลกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็หนีไม่พ้นเรื่องสีกับเรื่องฟอนต์นะครับ อันนี้โดนตกแบบจริงๆจังๆนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงนะครับ จริงๆเป็น เสียงที่ผมเนี่ยค่อนข้างพอใจแล้วนะครับ ผมไม่ใช่สายแบบแกะออกมาแล้ว custom อะไรแบบลึกๆอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกว่าผมเห็นมันสวยวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็รู้สึกโอเคแล้วมีไฟมาให้เนี่ยก็พอใจสุดๆนะครับ ยังไงทุกคนก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณทาง Keychron Thailand ด้วยนะครับ ที่ส่ง keyboard ตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการรีวิว keyboard ตัวแรกของผมนะครับ ถ้ามีตัวต่อไปก็สัญญาว่าจะทำให้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ